สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ นิกกี้มิลลี่ ทายาทตระกูลกิติวัฒน์ เปิดตัวฝาแฝดนิกกี้มิลลี่ ทายาทตระกูลกิติวัฒน์เรียกได้เป็นประเด็นดังเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับปมมือถือเมื่อ 10 ปีก่อน ก่อนที่โดนบุคคลหนึ่งออกมาเปิดเผย และเจ้าตัวก็ไม่ขออยู่เฉยกับเรื่องดังกล่าวออกมาชี้แจงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้เรามารู้จักกับสองสาวนิกกี้มิลลี่ สองสาวฝาแฝดที่เป็นถึงระดับนางแบบกันเลยทีเดียว โดยฝาแฝดสองคนนี้เป็นบุตรสาวของคุณรุ่งนภากิติวัฒน์อดีตนางแบบคนสวยแห่งยุค 70 หรือ 80 โดยมีดีกรีรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand Universe ความสามารถหลากหลายด้าน ต่อมาแต้มรุ่งนภากิติวัฒน์ห่างหายจากวงการแฟชั่นในประเทศไทยหลังจากแต่งงานและใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศ จากทำธุรกิจของสามีที่ฮ่องกง ซึ่งก็คือนิกกี้นิโคกิติวัฒน์น้องสาวฝาแฝดของสาวมิลลี่ นักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยเยอรมันเกิดเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2538 เธอได้เดินตามรอยเท้าคุณแม่อย่างรุ่งนภากิติวัฒน์ได้อย่างงดงาม และเป็นที่ชื่นชอบของคนในโซเชียลเป็นอย่างมาก ซึ่งเธอจะคอยอัปเดตเรื่องราวชีวิตประจำวัน เทรนด์แฟชั่น ให้ follower ได้ติดตามกันตลอด เธอศึกษาสาขาสื่อสารภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถัดมาคามิล่ากิติวัฒน์มีชื่อเล่นว่ามิลลี่ พี่สาวฝาแฝดของสาวนิกกี้นักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยเยอรมัน มีชื่อเสียงจากบทพรเพนจากละครบ้านศิลาแดง โดยปัจจุบันคามิล่าหมดสัญญากับช่อง 7 และโพลิพัทแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2560 โดยเป็นนักแสดงอิสระมาสักระยะหนึ่ง ก่อนจะเข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัด The One Enterprise เต็มตัวในปีพ.ศ. 2561 เกิดเมื่อวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2538 เป็นบุตรสาวของรุ่งนภากิติวัฒน์อดีตนางแบบชื่อดัง คามิล่านั้นศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ฮ่องกงจนถึงอายุ 7 ขวบ ก่อนจะย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย ตั้งแต่เด็กคามิล่าและนิโคก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานหรือออกสังคมกับคุณแม่บ้าง เช่นออกงานสังคม ออกอีเวนต์ ถ่ายแบบ เล่นโฆษณา จนเริ่มมีคนในวงการสนใจติดต่อให้ออกอีเวนต์ เล่นมิวสิกวิดีโอ ถ่ายนิตยสาร ส่วนเรื่องบุตรสาวอีกคน คนโตนั้นได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ และไปมีครอบครัวแล้วนั่นเอง ส่วนคนรองนั้นทำงานกับเพื่อนที่เป็นหมออยู่ที่อังกฤษ แต่ไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะกับครอบครัวตระกูลกิติวัฒน์ที่คุณพ่อเป็นถึงนักธุรกิจ และคุณแม่ก็เป็นถึงอดีตนางงาม กับบุตรสาวทั้ง 4 คน อีก 2 คนนั้นอินเตอร์ไปไกลถึงเมืองนอก และสองสาวฝาแฝดก็เป็นดาราระดับท็อปของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามทูเดย์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ